บายดีพี่น้องขอบคุณเจ้าเนาะสำหรับเสาร์วันนี้ที่ข้าพเจ้าได้มา อัปเดต คำสอนที่ เกี่ยวกับไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ พระบิดาเจ้าข้าทุกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำลูกได้เจียนถ้อยคำของพระเจ้าเข้าในจิตวิญญาณของลูกและฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระคำนี้เป็นแสงสว่างเพื่อพี่น้องทุกคนอยู่ในโลกใบนี้ก็ขอเชื่อว่าพระเจ้าท่านผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในศีรษะของเขาขอพระองค์ สอนเขาโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน คำสอนตอนที่7ตอนที่7นั้นคือ พระเจ้าปรากฏแก่ชนชาติอิสราเอล เป็นไฟ พระเจ้านำชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินเหมือนเสามิ่งและเสาเพลิง เต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าอยู่ในพระพลา พระเจ้าก็ เมื่อเขาถวายเครื่องบูชาพระเจ้าใส่ไฟของพระเจ้าเผาเครื่องบูชานั้น เครื่องบูชานั้นก็เป็นที่กลิ่นหอมหวาน ที่พอพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นพระคัมภีร์ พระเจ้าปรากฏแก่เขาอยู่บนภูเขาซีนาย พระเจ้า อยากให้ชนชาติอิสราเอลที่ตามพระองค์ได้เห็นพระองค์ ปรากฏแก่เขา เขาก็เห็นพระเจ้าสถิตอยู่ภูเขาซีนายนั้น เขาก็เห็นพระเจ้าในการที่พระเจ้านำเขาเหมือนเสามีดและเสาเพลิง พระเจ้าก็นำเราเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรา เต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าเต็มไปด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มไปด้วยการเจิมอยู่บนชีวิตของเราพระเจ้านำเรา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในยุคนี้ ในพระคัมภีร์ เดมีติเดวี ระเบียบเดวีบอกว่าบทที่9ข้อที่23 23 24 23 24บอกว่าโมเสสกับอาโรนเข้าไปในพระพลาแห่งชุมนุม เมื่อเขาทั้งสองออกมา เขาก็อวยพรพ้นไพร และสง่าราศีของพระยะโฮวาก็ปรากฏแก่ พ้นไพรทั้งหมดทั้งมวล ข้อ24บอกว่า แปลไฟ24แปลไฟแปล เพลิงพระลุงออกมาจาก พระพักพระยา โฮวา เผาเครื่องบูชาและ ไขมันซึ่งอยู่ในแท่นเมื่อพ้นไพรทั้ง หลายเห็นก็โห่ฮ้องซบ หน้าลง เมื่อโมเสสเข้าไปที่ใน เต็นท์ พระพลานั้น เขาเข้าไปในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า อยู่ในพลับพลา โมเสสกับอาโรนเต็มไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเขา พระเจ้าสัมผัสเขา พระเจ้าสถิตอยู่บนชีวิตของเขา เมื่อพลไพร่คือประชากรของพระเจ้า ที่ติดตามโมเสสนั้นออกมาจากอียิปต์ โมเสสที่เขา เห็น ไฟหรือการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของ อาโรนกับโมเสสเขาซบหน้าลงพื้นดิน เขากล้มเขาเกรงกลัวพระเจ้าเขาโห่ฮ้อง เขาสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทำเขาเหมือนเสามีดและเสาเพลิง ในยุคนี้ยุคสุดท้าย ยุคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าอยากนำคริสเตียน เหมือน เสามีดและเสาเพลิงเต็มไปด้วยพระสิริและการเจิมอยู่บนชีวิตของเรา ไฟของพระเจ้าชำระเราให้บริสุทธิ์เหมือนที่พระเจ้าได้ชำระเครื่องบูชาเพื่อได้เครื่องบูชาที่พอพระทัยพระเจ้าจะได้คริสเตียนที่หล่อหลอมด้วยไฟแล้วจะได้คริสเตียนที่เต็ม ที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ เราจะบริสุทธิ์ด้วยตัวของเราเอง บ่ได้ เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเราต้องพึ่งไฟชำระเราให้บริสุทธิ์ยอม เข้าไปในแท่นบูชา เพื่อพระเจ้าจะละเผาและชำระเรา เมื่อเราบริสุทธิ์มากขึ้นพระเจ้าก็นำเราเหมือนเสามีดได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเจ้าเตือนเราอยู่ใส่อยู่บนรากฐานของพระคำของพระเจ้าดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่า อพยพพระเจ้านำเขา ปกคลุมด้วยพระสิริของพระเจ้า โมเสสเข้าไปในเต็นท์แห่งชุมนุมไม่ได้เพราะมีปกคลุมอยู่ และสง่าราศีของพระยะโฮวาก็อยู่เต็มพลับพลา การทรงสถิตหนาเต็มอยู่ในพลับพลานั้น โมเสสจะเข้าไปในพลับพลานั้นไม่ได้เลยเพราะว่าการทรงสถิตมัน มืดตึบมันแรง อยู่ในพลับพลานั้น พระเจ้าอยากให้ ยุคสุดท้ายนี้ ด้วยการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในคริสตจักร อยู่ในกลุ่มคนของพระองค์ เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าได้สัญญา การทำนายของโยเอลบอกว่าในยุคสุดท้ายภาวะสุดท้ายนั้นเราจะเทวิญญาณของลงเหนือ ทาสีของเรา ชายบุตรชายบุตรสาวเจ้าจะฝันเห็นนิมิต พระเจ้าจะเทวิญญาณลงมาเหนือทุกคน ขอบคุณพระเจ้าในยุคสุดท้ายนี้ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ภายในเราเลย นี่คือยุคสุดท้าย แต่ในชนชาติอิสราเอลเขาอยากพูดเรื่องทุกเรื่องเขาต้องวิ่งไปหาโมเสส เดี๋ยวนี้เราอยากพูดทุกสิ่งกับเจ้าเราทูลต่อพระองค์พระเจ้าของเราผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์สถิตอยู่ภายในจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นพระเจ้าจึงว่าตลอดการเดินทางของเขา เมฆนั้น ถูกยกจากพลับพลาเมื่อไหร่ ชุมนุมอิสราเอล ก็ยก เดินตามต่อไปทุกครั้ง แต่หากว่าเมฆ นั้นไม่ได้ ถูกยกขึ้นไป เขาก็ไม่ออกเดินทางเลยจนกว่าจะถึงวันที่เมฆถูกยกขึ้นไป ชนชาติอิสราเอลตลอดการเดินทางของเขา พระเจ้านำเขาด้วยการเป็นเสาเมฆและเสาเพลิง เมื่อไรเมฆถูกยกขึ้นไปเขาก็เริ่มยกพลับพลา เดินตาม การทรงสถิตที่โมเสสได้นำเขาไป เมื่อไรเมฆหยุดเขาหยุดตั้งพลับพลาอยู่ที่นั้นเมื่อไหร่เดือนใดปีไหนที่เมฆไม่ได้ถูกยกขึ้นไปเขาก็อยู่ที่นั่น ขอบคุณพระเจ้า เขาเห็นพระเจ้า ตลอด ปีของเขาในยุคของชนชาติอิสราเอลเขาสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา ดินแดนคือดินแดนคานาอัน ถิ่นทุรกันดารนั้น พระเจ้านำเขาพระเจ้าสถิตอยู่นำเขาพาเขา ได้ถึงที่จุดหมาย ที่ดินแดนที่พระเจ้าสัญญาให้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบนั้น พระเจ้านำเขาเหมือนเสาเมฆและเสาเพลิง พระเจ้าอยากนำเราแบบนั้นได้ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเข็มทิศให้เรา เพื่อเราจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ ถ้าคริสเตียน ไม่ได้เข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะ บ่รู้ว่าพระเจ้าจะนำเราไปที่ไหน เราจะเดินทางกับพระองค์เราจะ รับใช้พระองค์ผิดๆถูกๆเพราะเรา ไม่ได้สนใจกับพระองค์ที่พระเยซูใส่มาอยู่ในชีวิตของเราคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเราต้องฝึกเข้า สนิทกับพระองค์ เหมือนพระเยซูว่าจงสนิทกับเฮาและเฮาจะดียังไงกับท่าน เราต้องสนิทอยู่กับพระองค์ฝึกฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฝึกแสในการทรงสถิตของไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้า อยากให้เรา ทำ อยู่ในโลกนี้ มีคริสเตียนอยู่สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายหนึ่งฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราปักใส่สิ่งที่ฝ่ายเนื้อหนังก็สู่ความตาย ปักใส่สิ่งที่เนื้อหนังก็เป็นศัตรูกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเราต้อง ฮู้ผู้ที่อยู่ในชีวิตของเรา ฝ่ายเนื้อหนังเอาแต่ใจตัวเองทำตามตัวเองทำบาปไปเรื่อยๆนี่คือฝ่ายเนื้อหนัง ทำบาปไม่ยอมกลับใจ บ่น ทะเลาะวิวาทกินเหล้าเมาสุราทำทุกอย่างซื้อเลขซื้อเบอร์ทำตามใจตัวเองคือชีวิตคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนัง ถ้าคริสเตียนฝ่ายวิญญาณก็ทำทุกอย่างก็ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์คุยกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์สิ่งนั้นพอพระทัยกับพระองค์หรือเปล่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำ ถ้าเราเดินตาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรงกับพระองค์สื่อสารกับพระองค์พระองค์จะนำเราเหมือนเสามีดและเสาเพลิงพระองค์จะให้สติปัญญาเราทุกอย่างเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความรู้พระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความเข้าใจและพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่ง สติปัญญาอยู่บนชีวิตของเขา เขาถูกนำอยู่ในชนชาติอิสราเอลเขาเห็นพระเจ้า อยู่บนชีวิตของเขา นำเขาเหมือนเสามีดและเสาเพลิง ดังนั้น เพราะตลอด ทางที่เขาเดินข้อที่38เพราะตลอด ทางที่เขายกเดินไปนั้น ในกลางวันมีของพระยะโฮวา สถิตอยู่บนพลับพลา และในตอนกลางคืน มีไฟสถิตอยู่ เหนือพลับพลานั้น ประจักษ์แก่ตาบงวานอิสราเอลทั้งปวง พระเจ้าประจักษ์แก่ตาเขา ปนั้นคนสัตว์อิสราเอลยังหัวใจขี้เกียจกันล่างยังอยากกลับไป อียิปต์เพราะว่าเมื่อเขาเจอการยากลำบาก อึดอาหาร บ่ได้กินอาหาร บ่ได้กินน้ำเขาก็บ่นต่อโมเสสบ่นต่อพระเจ้า เขาคิดว่าโอ้ไปอียิปต์นั้น ได้กินได้ดื่มได้ทำสบายใจทุกอย่างเลย นี่แหละ อย่ากลับไปอียิปต์ เมื่อเขาก้าวตีนออกจากอียิปต์ ตกอยู่ในอียิปต์ อยู่ในอาณาจักร แห่งความสว่าง ตีนหนึ่งอย่าเอาเหยียบอาณาจักรแห่งความสว่างและตีนหนึ่งเหยียบอาณาจักรแห่งความมืด พี่น้องที่รักพี่น้องจะไปบ่ถึงพระเจ้าเลยบ่ถึงที่การทรงที่พระเจ้าให้เราเป็นพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการหึงหวงเป็นพระเจ้าแห่งความรักเป็นพระเจ้าแห่งการยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของเรา พระเจ้าสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่ผ่านทางโมเสสแม้แต่แยกน้ำทะเลแดงออกได้ นี่แหละความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็ทำการยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของเราได้เหมือนกันเพราะเราเป็น ลูกของพระเจ้าโดยการ ถูกไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้ายังยกเราเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าสิ่งใดที่มีอยู่ในสวรรค์ พระเจ้าอยากให้เราเหมือนที่พระเจ้าอยากให้กับชนชาติอิสราเอลนั่นแหละ พระเจ้าอยากนำเราเหมือนเสาเมฆและเสาเพลิงเหมือนที่พระองค์ได้นำชนชาติอิสราเอลนั่นแหละ แต่เราเป็นคนที่ถ่อม ยอมให้พระเจ้าสัมผัสเรา ยอมให้พระเจ้าเจิมเรา ยอมให้พระเจ้าเข้ามาใกล้เรา คือความเชื่อของข้าน้อย ข้าน้อยขอพระองค์เข้ามาในชีวิตของข้าน้อย ข้าน้อยอยากเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่เกิดผล ข้าน้อยอยากให้พระองค์เข้ามา นี่แหละคือความเชื่อของข้าน้อย บ่อยากได้วิญญาณแบบบ่ฮู้อีหยัง วิญญาณกาสีกาสา ข้าน้อยอยากได้พระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ เข้าในชีวิตของข้าน้อย พระเจ้าก็อยู่ในชีวิตของข้าน้อย นี่คือความรักของพระองค์ พระเจ้าต้องการไฟของพระเจ้าปกคลุมศีรษะของเรา ไฟนั้นคือหมายความว่าชำระให้เราบริสุทธิ์ ส่องคือฤทธิ์เดชอยู่บนชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้สำแดงที่ให้ข้าน้อยได้เห็นทุกสิ่งที่ข้าน้อยเดินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น พระเจ้านำข้าน้อยเหมือนเสาเมฆและเสาเพลิง สอนวิธีทาง สอนทุกสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำ พี่น้องที่รัก เราต้องกล้าเข้ามาใกล้พระองค์มากขึ้น อย่าเอาหัวของเรานี่ตัดสินพระเจ้า เหมือนพวกฟาริสีและพวกซาดูไซตัดสินพระเยซูว่าพระเยซูขับผีด้วยอำนาจของเบเซบู พระเจ้าเสียพระทัยขนาดไหนถ้าเราตัดสินพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกคนบ่มีใผสมบูรณ์แบบ เฮาฮู้พระเจ้าแค่หางอึ่งเท่านั้น เราบ่ได้ฮู้พระเจ้ามากเกินกว่าที่พระเจ้ารู้เรา พระเจ้ารู้เรามากที่สุด รู้พระเจ้าสันที่สุดจิตใจของเรา นี่คือสิ่งที่พระเยซูอยากให้ พระองค์อยากให้เรานี่เข้าใกล้พระองค์มากขึ้น เพื่อเราจะได้รู้ ถ้าเฮาบ่ฮู้ผู้ที่อยู่ในชีวิตของเราคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เฮาจะบ่ฮู้พระเยซู และเฮาบ่ฮู้พระบิดา ฮู้แต่ฮู้แบบเผินๆ ฮู้ว่าโอ้ พระเยซูเป็นพระเจ้ามาไถ่มนุษย์นะ ออกจากความบาป เข้าไปสู่สวรรค์นิรันดร์กาล แต่อยู่ในโลกใบนี้พระเจ้าจะให้เราทำสิ่งใดให้กับพระองค์ ให้ตามน้ำพระทัยของพระบิดา นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้จากพระองค์ ในพระคัมภีร์บอกว่า บทที่ 14 ข้อที่ 24 อพยพบทที่ 14 ข้อที่ 24 บอกว่า 24 บอกว่า ครั้นในเวลาค่ำลง พระยะโฮวาทอดพระเนตรจากเสาเพลิงและเสาเมฆเป็นทนโนทา ก็ทรงบันดาลให้กองทัพอียิปต์โกลาหลนั้น ตอนที่ฟาโรห์ได้ติดตามล่าของชนชาติของพระองค์คืออิสราเอล พระเจ้าก็เป็นเสาเมฆและเสาเพลิงบังเขา ถ้าเรามีความเชื่อ ทุกสิ่งที่พระเจ้าปกป้องเราเต็มด้วยพระสิริวิญญาณชั่วมันจะเข้ามาในร่างกายเรา มันเห็นการเจิมของเจ้า เห็นไฟของพระเจ้าปกคลุมเบื้องหน้าเบื้องหลังของเราอยู่ เหมือนที่พระเจ้าปกคลุมอิสราเอลที่เขาไปแม่น้ำทะเลแดงนั้น นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าการปกคลุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่บนชีวิตของเรา ถ้าเราทำบาปไปเรื่อยๆ การปกคลุมของพระเจ้าจะบ่มีในชีวิตของเรา มารมันจะเบียดมันเบียนวนเวียนหาคนที่มันจะกัดกินได้ เนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าอยาก ให้ลูกของผมเข้ามาใกล้ พระองค์มากขึ้น แล้ว พระคำ ธรรมบัญญัติบทที่ 5 ข้อที่ 23 26 บอกว่า ข้อ 23 ต่อมาเมื่อท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงออกมาจากท่ามกลางความมืดนั้น ขณะเมื่อภูเขา นั้นมีเปลวลุก อยู่ กลาง อยู่ท่านทั้งหลาย ไล่มาใกล้ ข้าพเจ้าคือหัวหน้าตระกูล หัวหน้า ตระกูลทั้ง ตระกูลท่านทั้งหลายทั้งหมด และ พวกผู้ใหญ่ของท่าน และท่านทั้งหลายกล่าวว่า ขอดูเถิด พระยะโฮวา พระเจ้าของเฮา ได้ ทรงสำแดงสง่าราศีและความใหญ่ยิ่ง ของพระองค์ และเฮาได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ จากท่ามกลางเพลิง ในวัน นี้เฮาได้เห็นพระเจ้าตรัสกับมนุษย์ คือบอกกับมนุษย์ และมนุษย์ยังคงมีชีวิตอยู่ มิสะนั้นบัดนี้เฮาทั้งหลายจะต้องตายเสียทำไม เพราะ เพลิงใหญ่ยิ่ง จะเผาผลาญเฮา ถ้าเฮา ได้ยินพระสุรเสียงของพระยะโฮวาพระเจ้าของเฮาอีก เฮาก็จะต้องตาย เพราะในบรรดามนุษย์ใครเล่า ผู้ได้ยินพระสุรเสียงของพระยะโฮวา ของพระเจ้าผู้พระชนม์อยู่ ตรัสออกมาจากท่ามกลางเพลิง ท่ามกลางเพลิง อย่างที่เฮาได้ยินและยังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้น ชนชาติอิสราเอลที่ไปอยู่ที่แคบภูเขาซีนาย พระเจ้าให้เขาขึ้นไปทุกหัวหน้าทุกตระกูลของเผ่าทุกเผ่านั้น เขากลัว เขาจะขึ้นไปตายทำไมอ่ะ แต่เขาได้ยินเสียงของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าตรัสผ่านชีวิตของในเสาเมฆและเสาเพลิงนั้น ในเพลิงเป็นเสียงของพระโอษฐ์ของพระองค์เป็นถ้อยคำออกมา เพื่อพระเจ้าเพื่อให้เขาได้ยำเกรงเขาอีก เขายังบ่ตาย เมื่อเขามาใกล้สนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องที่รัก พระเจ้าชำระเราด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเหมือนเสาเมฆและเสาเพลิง พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเจิมพี่น้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยไฟของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อว่าพระคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของพี่น้องในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน เชื่อว่าวันนี้เต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้า แล้วต่อใหม่พระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อว่าทุกคน ข้าพเจ้าเชื่อว่าได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน